วันนี้ฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง วันนี้ฉันมีเรื่องสนุกสนุกในชีวิตฉันจะเล่าให้ฟัง อยากบอกว่าชีวิตฉันนี่นะ สนุกทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ จริงเกิดมาเป็นฉันเนี่ย เรื่องมีอยู่ว่าวันเนี้ยฉันขออนุญาตออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไปทำแอปธนาคาร เพราะว่ามันล็อก สุดท้ายจ้า ฉันก็พอกำลังจะออกแค่นั้นละค่ะ ฝนตกเลยค่ะ พอฝนตกทำไงคะ มอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อกันฝน พอใส่เสื้อกันฝนก็ไปเลยค่ะ แดดพอไปถึงไอ้น่าจะประมาณศูนย์ขยายพันธุ์พืช ฝนหยุดไปหมดแล้ว ฉันก็วิ่งไป เพราะฉันแค่ฉันจะออกจากโรงเรียนเนี่ยคือ อ่า ฝนมันก็ซาแล้วจ้ะ เริ่มซะแซะซะแซะซะแซะแล้วจ้ะ พอฉันไปถึงนู่นฉันก็เลยถอดออก พอถอดออกใส่ก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆ พอไปถึงแค่บันดงจะถึงหัวบันดงแค่นั้นนะคะ ตกอีกแล้ว แล้วก็กระเป๋าฉันก็มีโน้ตบุ๊กด้วย มีเอกสารที่จะไปส่งด้วย ฉันก็เลยต้องใส่เสื้อคลุมอีกจ้ะ คราวนี้ฉันก็ไม่ถอดแล้ว ฉันก็ยาวจนถึงเขตเลย สุดท้ายพอไปถึงออกพ้นหัวบันดงนิดนึงแค่นั้นแหละ เจ๋งลงไปเลย ฉันก็ใส่มันไปอย่างนั้นแหละจนถึงเขต พอไปถึงเขตปุ๊บ ก็รีบเนาะ จะไป อ่า นี่สหกรณ์ไปเบิกสตังค์เปล่าจ้ะ เขาหมดเวลาเบิกแล้ว พอฉันก็รีบเอาเอกสารไปให้เขาเคลียร์ เคลียร์เสร็จปุ๊บ ฉันก็รีบออกมา อ่ะ กะว่าไปธนาคารทัน ที่ไหนได้จ้ะ ไม่ทัน ไม่ทันเลยจ้า เพราะคราวนี้เป็นไงล่ะชีวิตวุ่นวายเลยสิคะ จะต้องจ่ายค่ารถเดือนเอ้ยวันนี้ด้วยจ้า วันสุดท้าย ฮัลโหลสิคะ หาคนโน้นคนนี้ โชคดีเจอนางฟ้าจ้า อีกแล้วครูเก๋โอนให้ก่อนอีกแล้ว โอ้ย ขอบคุณคุณครูเก๋มากๆเลยวันนี้ ที่ช่วยชีวิตฉันอีกแล้ว อยากบอกว่าสุดยอดชีวิตฉันนี่นะ มีแต่เรื่องในแต่ละวันนะ ตื่นเต้นในตลอด เขาบอกว่าให้วางแผนชีวิตก่อน ฉันก็วางนะ แต่สุดท้ายไม่เคยได้เป็นตามแผนเลยในสักวันเดียว คือเป็นอย่างนั้น อืม จริง อุตส่าห์รีบจะออกตั้งแต่ก่อนอ่าคาบสุดท้ายนะ ว่าเออไหนๆก็ต้องไปทัน ที่ไหนได้ ไม่ทันจ้ะ ไปถึงคือ ได้ทันอย่างเดียวจ้ะ ได้ทันส่งงาน นอกนั้นไม่มีอะไรทันสักอย่างเลยจ้ะ หมด ปิดหมด อืมฉันก็เลยรีบกลับบ้านจ้ะ พอได้สตังค์จากครูเกแล้วฉันก็จ่ายเขาแล้วฉันก็รีบกลับบ้าน เอาทุเรียนมาให้ลูกจ้ะ ฟินเวอร์ชีวิตฉันในแต่ละวันมีแต่เรื่องฮาฮานี่แหละ เขาถึงบอกว่าเป็นฉันจริงๆ ไม่เคยได้ทันอะไรกับเขาเลย แต่จริงนะ ไปดูเจ้านาย เจอทุเรียน เหมาะ <laughs> ไปแล้ววันนี้มีเรื่องเล่าแค่นี้แหละ เดี๋ยวมีเรื่องอะไรตลกตลกฉันเล่าให้ฟังใหม่อีก